ตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายในชุดนี้นะครับ ซากีไนยกตัวอย่างว่าเขาเชื่อพระเยซูเดินตามบัญญัติซึ่งเหนือกว่าคริสเตียนทั่วไป ในฐานะที่ผมเป็นคนของพระเจ้าซึ่งผมเห็นด้วยครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าทุกคนควรปฏิบัติตามสิ่งที่พระเจ้าสั่ง อีกครึ่งหนึ่งที่ผมไม่เห็นด้วยก็คือ การเชื่อและเดินตามพระเยซูแค่เปลือกอย่างที่ซากีไนเป็น เรื่องนี้ผมว่าเหมือนคนอ่อนปัญญากำลังสอนคนไร้เดียงสาคนอ่อนปัญญาคือซากีไนและคนไร้เดียงสาก็คือคริสเตียนส่วนใหญ่ มาดูที่อ่อนปัญญากันก่อนนะครับซากีไนอ้างว่าตนเองสุนัตคริสเตียนไม่สุนัตพระเยซูสุนัตทำไมคริสเตียนไม่สุนัตผมเองก็สุนัต และเป็นสุนัตที่ถูกต้อง ก็อยากถามกับซากีไนและเหล่าอิสลามที่เดียวกันนะว่า คุณรู้ไหมว่าการสุนัตนั้นหมายถึงอะไร อิสลามคิดว่าการสุนัต พระเจ้าสั่งเพื่อความสะอาดเท่านั้น ไม่รู้อะไรมากกว่านั้นในกุรอานไม่ได้บอกอะไรมากกว่านั้น เหมือนอิสลามจะทำท่ารู้แต่จริงๆไม่รู้เรื่องอะไรเลยในเรื่องสุนัต สุนัตมีกฎเกณฑ์และมีความหมาย มากมาย แต่อิสลาม ทำสุนัตแบบไม่เข้าใจ นั่นคือเจ็บฟรี แค่ได้ของแถมคือความสะอาดนอกนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่คือการรู้แค่เปลือก แต่ถ้าจะเอาแค่เปลือกเด็กที่เกิดในโรงพยาบาลสมัยนี้คุณหมอก็ถามพ่อแม่แล้วครับว่าจะขลิบลูกเลยไหมตั้งแต่เกิด นี่คือสุนัตหรือเปล่าครับเพื่อความสะอาดเหมือนแบบอิสลาม มันได้ความสะอาดครับแต่ไร้ความหมายทางฝ่ายวิญญาณและไร้ความหมายต่อพระเจ้าครับ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณทำต้องทำให้ถูกพระเจ้าให้สุนัตวันที่แปดพระเยซูสุนัตวันที่แปด อิสอัคสุนัตวันที่แปด แล้วอิสลามสุนัตวันไหนครับ ทำตามไหมครับไม่ทำตามเพราะไม่รู้รู้แค่เปลือก และจะมาอวดอ้างทำไมครับในเมื่อคุณรู้แค่เปลือก ผมเคยบรรยายเรื่องสุนัตใช้เวลายี่สิบชั่วโมงกล่าวถึงความหมายทางศาสนศาสตร์ส่วนมุสลิมมีคำตอบแค่ประโยคเดียวคือพระเจ้าให้ทำเพราะเหตุผลด้านความสะอาด คุณรู้เรื่องสุนัตแบบผิดๆคุณยังมาอวดมันจึงเป็นเรื่องน่าขันเหมือนคนซื้อกระเป๋าของก๊อปมาอวดแต่คนที่ไม่มีมันก็พอได้อยู่แต่คนที่มีของจริงมองคุณแล้วตลกหรือคนที่รู้จักของจริงมองคุณแล้วมันก็ตลก มันเป็นการอ่อนปัญญา นี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นในซากิไนที่มาอวดอ้างแบบนี้หรือมุสลิมต่างๆที่มาอวดอ้างแบบนี้ ส่วนคริสเตียนส่วนใหญ่ที่เชื่อว่าสุนัตทางใจแต่แท้ที่จริงก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุนัตทางใจคืออะไร นี่ก็คือไร้เดียงสา สุนัตทางใจถูกเรียกร้องตั้งแต่เยเรมีย์บทที่สี่แล้วนะครับก็คือการรักษาบัญญัติถ้าคุณไม่สุนัตทางใจและไม่สุนัตทางกายก็เป็นที่น่าสะอิดสะเอียนของพระเจ้าเข้าวิหารไม่ได้ อยู่ในเอเสเคียลสี่สิบสี่นะครับพระเจ้าสะอิดสะเอียน ฉะนั้นทั้งคริสต์และอิสลาม ยังไม่เข้าใจเรื่องสุนัตจริงๆซึ่งมีความสำคัญมาก และต้องครบทั้งสองอย่างนะครับคือส่วนทั้งใจและกาย อิสลามก็ไม่เข้าสุนัตทางใจนะครับเพราะไม่รู้เรื่องเหมือนกัน อย่างที่เข้าใจครับ คนอ่อนปัญญากำลังสอนคนไร้เดียงสาอยู่ ส่วนอย่างที่สอง การกินหมู อันนี้ผมอดขำไม่ได้ผมไม่กินหมู ผมรักษาบัญญัติที่พระเจ้าให้โมเสสมา คริสต์ส่วนใหญ่กินหมูซึ่งผิดบัญญัติอยู่แล้ว อิสลามก็รู้สึก proud เขาชนะเขาทำตามบัญญัติเขาไม่กินหมู ก็มาถามคริสเตียนว่าทำไมคุณกินหมู มันผิดบัญญัติโมเสสไม่ใช่หรือ นะครับเพราะบัญญัติโมเสสบอกว่าและหมูด้วยเพราะหมูมีกีบผ่าแต่ไม่เคี้ยวเอื้องจึงเป็นสัตว์มลทินแก่ท่านท่านอย่ารับประทานเนื้อของมันและซากของมัน แต่อิสลามอ่านแต่ข้อแปดครับข้อเจ็ดไม่อ่าน ข้อเจ็ดบอกว่าอย่างไรก็ตามในสัตว์จำพวกทั้งหลายที่เคี้ยวเอื้องหรือมีกีบผ่าท่านอย่ารับประทานสัตว์ต่อไปเหล่านี้คืออูฐกระต่ายตัวกระจงผาเพราะสัตว์เหล่านี้เคี้ยวเอื้องแต่กีบไม่ผ่าจึงเป็นสัตว์มลทินแก่ท่าน แต่อิสลามกินอูฐครับ คริสต์ไม่ได้กินอูฐนะครับ กุรอานยี่สิบสองข้อสามสิบหกบอกว่าและอูฐที่อ้วนพีเราได้กำหนดมันให้มีขึ้นสำหรับพวกเจ้าถือเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาเครื่องหมายของอัลเลาะห์เพราะในตัวมันมีของดีสำหรับพวกเจ้า มันขัดกันเห็นไหมครับ แต่ถ้าคุณจะอ้างเรื่องบัญญัติของโมเสส คุณก็กินอูฐไม่ได้และมันก็ขัดกันกับกุรอาน แต่ถ้าคุณอ้างว่ากุรอานให้กินแล้วคุณจะไปไปเคลมกับคริสต์ทำไมในเมื่อคริสต์ก็บอกว่าบัญญัติมันจบไปแล้ว แต่ถ้าคุณจะสัตย์ซื่อจริงๆคือบัญญัติพระเจ้าห้ามกินอูฐด้วยครับอูฐเป็นสัตว์มลทินอิสลามกินอูฐกินแม้กระทั่งฉี่อูฐ ถูกไหมครับ ในข้อ ห้าหกแปดหกในหะดีษของซาฮิดบุคลี บอกชัดว่านบีสั่งให้ไปกินปัสสาวะอูฐเพื่อเป็นยาคริสต์กินหมูแต่ไม่กินปัสสาวะหมูแน่นอนครับในเมื่อคุณยังผิดบัญญัติเรื่องการกินของโมเสสแล้วคุณจะไปว่าคริสต์ทำไมครับ ในภาษาคัมภีร์เรียกว่าหน้าซื่อใจคดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น พระเยซูถึงบอกชักไม้ทั้งท่อนออกจากตาก่อน ที่จะไปเขี่ยผงในตาคนอื่นสรุปผมก็คือผิดบัญญัติทั้งคู่ จะมาอวดอ้างกันทำไม คนบาปเหมือนกันเหมือนคนติดผงขาว ไปต่อว่าคนติดยาบ้าเพราะคิดว่าตัวเองดีกว่าผมก็เลยมองว่าเป็นเรื่องอ่อนปัญญาห่างไกลสัจธรรม ซึ่งผมมองเห็นในซากีไนและกลุ่มมุสลิมที่ยกย่องภูมิใจในสิ่งเหล่านี้ ในเมื่อคุณไม่เคารพกฎโมเสสที่พระเจ้าให้และจะไป discredit คนที่เขาไม่เคารพกฎโมเสสเหมือนคุณทำไม ผมในฐานะคนที่เป็นคนสุนัตและรักษาบัญญัติไม่กินหมูอยู่แล้วได้แต่คิดว่าเนี่ยครับ ไร้เดียงสา หรือซากีไนรู้ทั้งรู้ว่าตนเองผิดที่กินอูฐแต่ยังหน้าซื่อใจคดสบประมาทคริสเตียนที่กินหมูก็เท่ากับสบประมาทตัวเองด้วย หรืออ่อนปัญญาจริงๆเรียนไปไม่ถึงไม่รู้ว่าบัญญัตินั้นห้ามกินอูฐ ก็จงรู้วันนี้ครับว่าบัญญัติห้ามกินอูฐ แอลกอฮอล์อิสลามห้ามดื่มแต่อนุญาตให้ดื่มฉี่อูฐปัสสาวะอูฐภูมิใจในภูมิปัญญานี้ ปัสสาวะอูฐน่าขยะแขยงกว่าแอลกอฮอล์อีกนะครับ เข้ามาเรื่องประเด็นแอลกอฮอล์ ซากิไนอ้างว่าการดื่มแอลกอฮอล์นั้นบาป เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องน่าซื้อใจคดเอาดีเข้าตัวเอาชั่วคนอื่นอีกแล้ว เหมือนไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย เมื่อเช็คในระบบความคิดด้านศาสนศาสตร์ของมุสลิมเองเรื่องนี้ตรรกะก็ยังสับสนนะครับ มุสลิมห้ามดื่มแอลกอฮอล์แต่ในกุรอานห้าสิบหกบรรยายถึงสวรรค์ว่าในสวงสวรรค์หลากหลายแห่งความสุขสำราญโดยอยู่บนเตียงที่ประดับด้วยทองคำพวกเขานอนเอกเขนกอยู่บนนั้นโดยหันหน้าเข้าหากันมีเด็กๆที่มีอายุเช่นนั้นวนเวียนรับใช้พวกเขาตลอดไป ถ้วยภาชนะใหญ่และแก้วที่มีหูและจอกใส่สุราที่ไหลรินมาพวกเขาจะไม่มึนศีรษะและไม่หมดสติเมื่อดื่มสุรานั้น ทำไมบนสวรรค์ต้องมีสุรา ที่ดื่มไม่เมาด้วยครับ ทำไมสวรรค์ในกุรอานไม่กินฉี่อูฐหรือนมแพะ คุณบอกว่าสุราเป็นบาป บาปจะอยู่บนสวรรค์ได้อย่างไรเราจะไปทำบาปบนสวรรค์กันหรือ อัลเลาะห์จะประทานหญิงพรหมจารีเจ็ดสิบคนให้กินเหล้าเขานาลีไป บนสวรรค์ยังต้องการกระทำการเนื้อหนังแบบนั้นอยู่หรือ สวรรค์ ยังจะเลวร้ายกว่าโลกอีกหรือหรือว่า เป็นเรื่องแค่ปากว่าตาขยิบ สิ่งเลวก็ต้องเลวสิ่งดีก็ต้องดีไม่ใช่สิ่งเลวเมื่ออยู่บนสวรรค์กลายเป็นสิ่งดี ซึ่งมีบางคนบอกแบบนั้น บนสวรรค์กินเหล้าไม่บาปแต่กินบนโลกบาป โลกต้องสะท้อนสวรรค์สิครับพระเยซูบอกบนสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้แผ่นดินโลกเป็นอย่างนั้นสวรรค์มีเหล้าแต่โลกห้ามแต่สวรรค์อนุญาต ตรรกะมันบิดเบี้ยวนะครับ พระเจ้าสอนให้แยกแยะสิ่งสะอาดสิ่งมลทินสิ่งสามัญสิ่งบริสุทธิ์คุณแยกไม่เป็นเลย สอนคนในเรื่องพระเจ้าได้อย่างไรถ้าคุณยังไม่ชัดเจนเรื่องพระเจ้า สุราแอลกอฮอล์เป็นของสามัญไม่ใช่มลทินหรือบาปเลยอยู่ที่คนใช้ต่างหาก เหมือนคุณขับรถชนคนตายรถเป็นของบาปหรือ ไม่ใช่คนใช้ต่างหากสุราเช่นกันคนต่างหากที่ผิดดื่มโดยขาดการยับยั้งชั่งใจ ซากิไนไม่ได้อ่านวีรกรรมพระเยซูที่หมู่บ้านคานา พระองค์เปลี่ยนน้ำเป็นน้ำองุ่นชั้นเลิศหกโอ่ง โอ่งเบิ่มเลยรวมเกือบสามสิบถัง อยู่ในยอห์นบทที่สองนะครับ ผมว่าซากิไนก็คงอ่านแล้วเพราะว่าท่องได้เยอะแยะมากมาย แต่อ่านแล้วสรุปได้ยังไงว่าห้ามดื่ม พระเยซูยกจอกไวน์ขึ้นก่อนวันปัสกาและตรัสว่านี่คือพันธสัญญาใหม่โดยโลหิตของเรา เมื่อเป็นแบบนั้นไวน์ในพิธีนั้นกลายจากของสามัญกลายเป็นของบริสุทธิ์ทันทีครับ โดยหลักข้อเชื่ออิสลามอิสลามไม่มีทางได้กินพันธสัญญาใหม่ของพระเยซูครับเพราะไวน์เล็งถึงโลหิตพระเยซูโลหิตคือชีวิตเมื่อท่านดื่มชีวิตของพระเยซูชีวิตพระองค์อยู่ในท่าน ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำหวานน้ำองุ่นนะครับเป็นแอลกอฮอล์เพราะว่ามันจะซึมเข้าเลือดครับ ชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซู ยอห์นบทที่หกข้อสิบสาม พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อและดื่มโลหิตของบุตรมนุษย์ก็ไม่มีชีวิตอยู่ในตัวท่าน ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราก็มีชีวิตนิรันดร์และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้ายเพราะว่าเนื้อของเราเป็นอาหารแท้และโลหิตของเราเป็นเครื่องดื่มแท้ผู้ที่กินเนื้อและดื่มโลหิตของเราผู้นั้นก็อยู่ในเราและเราอยู่ในเขา ในปัสกาน้ำองุ่นนั้นเล็งถึงเลือดของพระเยซูนะครับพระองค์ตรัสเช่นนั้นและผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็ดื่มมัน ในพระคัมภีร์พระเจ้าให้มีการฉลองบ่อยครับ และไม่ได้ห้ามเรื่องแอลกอฮอล์ มีห้ามบางกรณีเช่นเป็นนาสีห้ามกินแอลกอฮอล์หรือปุโรหิตที่เข้าทำงานห้ามกินแอลกอฮอล์ ส่วนการห้ามอื่นๆคือห้ามมึนเมาห้ามเมาจนเสียคนอะไรประมาณนั้นมากกว่าแต่ไม่ได้ห้าม ที่จะดื่มแอลกอฮอล์ในเรื่องสิบรส พระบัญญัติก็กล่าวว่าให้ซื้อสุรามาเลี้ยงกันได้หรือในสดุดีบทที่ยี่สิบสาม ดาวิดให้ภาพงานเลี้ยงต่อหน้าต่อตาศัตรูว่าพระเจ้าทรงเติมถ้วยไวน์ของเขาจนเต็มและล้น พระเยซูเองก็บอกว่าจะไม่ดื่มผลแห่งเถาองุ่นอีกแต่จะดื่มกับท่านอีกครั้งบนสวรรค์ พระเยซูจะไม่ฉลองจนกว่าจะถึงวันนั้นนะครับบนสวรรค์ของผมมีไวน์แน่นอนและเป็นเรื่องชอบธรรมไม่ใช่เรื่องความบาป ทีนี้ซากิไนท์ถามว่า คุณหรือผมทำตามพระเยซูมากกว่ากัน ถ้าคุณถามผมผมก็บอกว่า โอ้คุณคุณทำตามแค่เปลือกสุนัตแค่เปลือก ไม่กินหมูก็รู้รู้แบบปูปลาทำแต่กากกินแต่กากรู้แค่เปลือกเหมือนปอกกล้วยแล้วกินเปลือกแล้วคายเนื้อทิ้ง แต่ประเด็นคือพระเยซูสอน คุณทำแค่ไหน คุณไม่ดื่มแอลกอฮอล์ผมดื่มแอลกอฮอล์ ผมว่าคุณเคยตามพระเยซูมากกว่ากัน คุณไม่เข้าใจการไถ่ของพระเยซูเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วคุณจะมาท้าทายทำไมว่าคุณตามพระเยซูมากกว่าคริสเตียน ทั้งที่ไม่รู้จักคำสอนของพระองค์เลย พระเยซูตรัสว่ายังไงครับ พระเยซูตรัสในยอห์นสิบสี่ข้อหกบอกว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา ความหมายคือพระองค์เป็นทางเดียวเป็นความจริงนอกพระเยซูไม่ใช่ความจริงเป็นชีวิตนอกพระเยซูไม่มีชีวิต เป็นทางเดียวที่ไปถึงพระบิดาได้ คุณเชื่อเช่นนั้นไหม ที่จะหาทางเดียวคือความจริงเดียวเพื่อได้ชีวิตกลับไปหาพระเจ้า หรือคุณปันใจให้ความจริงอื่นหาชีวิตจากแหล่งอื่นที่ไม่เคยสัญญาว่าจะให้ แต่นี่คือคำสัญญาของพระเยซูผู้เป็นพระวาทะของพระเจ้าพระดำรัสของพระเจ้าคุณไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนอีก ในหะดีษอิสลามก็ยืนยันตามนั้นใช่ไหมครับในหะดีษบุคอรีท่านอบูฮุเลาะห์เล่มที่สิบเอ็ดหน้าสองร้อยห้าสิบหกมีกล่าวว่าสถานภาพของท่านจะเป็นเช่นไรคือสถานภาพของอีซาหรือพระเยซูจะเป็นเช่นไรถ้าบุตรของมารีหรือมาริยัมเนี่ยคือผู้สืบทอดความเป็นผู้นำและบรรลุถึงพระเจ้าเที่ยงแท้ และอิสลามก็เรียก พระเยซูว่าอิซาอันมัสซิด อันมัสซิดคือผู้ช่วยให้รอดหรือพระเมสสิยานี่คือนามของพระเยซู หรือคุณไม่เข้าใจคำว่าอันมัสซิดคุณจึงรับมาปฏิบัติแค่เปลือกแล้วมาอวดอ้างความชอบธรรมของตัวเองเพื่อบอกว่า คนอื่นผิดคุณเหนือกว่า ซึ่งเจาะลึกลงไปตามที่ผมวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วคุณแค่เปลือก เปลือกของเปลือกด้วยซ้ำคุณท่องพระคัมภีร์ได้แต่คุณไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่คุณท่องได้เหมือนฆ้องหรือฉาบที่ส่งเสียงเท่านั้น คุณจึงไม่รู้ถึงความยำเกรงพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่ผมเข้าใจได้เพราะคุณความรู้ยังไม่พอ จากคำถามที่ถามมาว่าคริสเตียนหรืออิสลาม ใครถูกมารซาตานล่อลวงผมว่าโดนหลอกทั้งคู่ไม่มากก็น้อยแต่คนของพระเจ้า ผู้เป็นคนของพระเจ้าจะไม่โดนหลอกถึงโดนหลอกก็ต้องกลับใจ ที่สำคัญคือคุณอย่าลวงตัวเองคุณต้องเปิดรับฟังความจริง พระเยซูบอกแล้วพระองค์คือความจริงทุกคนไปถึงพระองค์ได้ถ้าคุณมีความจริงใจ ที่จะแสวงหาพระองค์ นี่คือสิ่งที่ผมวิเคราะห์ จาก การได้ดูคลิปของซากิไนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์เพื่อให้เพื่อนคริสเตียนและอิสลามได้ทำความเข้าใจกัน ในฐานะผมเป็นคนของพระเจ้าคนหนึ่งเท่านั้น